เณรหนูกันวันทามหาเถร ซึ่งอวยพจน์ทศธรรมเป็นสามเณร พระคุณเท่าเขาพระเมรุไม่เอนเอียง สอนให้ทราบบาปบุญที่คุณโทษ ผลประโยชน์ยืดยาวไม่ก้าวเทียง มาหมายมั่นพันผูกเป็นลูกเรียง ก็รักเพียงลูกยาให้ถาวร เป็นปัจจธรรมกรุณาสานุศิษย์ สุจริตรักรำเฝ้าพร่ำสอน ได้เรียนหนังสือถือศีลพระชินวร ให้ถาพรภูลสวัสดิ์กำจัดภัย ขอเดชพระคุณบุญญาปิชาชราช ที่เปลืองปาดเปรียบมหาชราไร จะคิดกลอนผ่อนปนช่วยดลใจ ให้พริ้งไพเราะรสพจมาน จะกล่าวความตามที่ได้ไปพระแท่น ถึงดงแดนด้วยศรัทธานั้นกล้าหาญ ในเดือนสี่ปีมะเส็งเพ็งอังคาร นมัสการพุทธรัตน์ปฏิมา ทั้งพรหมินทร์อินจันทร์ทุกชั้นช่อง ช่วยคุ้มครองป้องกันให้หันษา พอยามสองล่องเรือนค่อยเคลื่อนครา ออกมาหานาคสนานสำราญใจ พระจันทร์ตรงทรงกฎ ขึ้นหมดเมฆ ดูวิเวกเวหาพฤกษาสวัย สงัดเงียบเยียบเย็นไม่เห็นใคร ล่องไปในแนวคลองเมื่อสองยาม ถึงเชิงเลนเห็นแต่เรือเกลือสลาง เรือโอ่งอ่างแอบจอดตลอดลาม ทุกพ่วงแพแลไม่เห็นไฟตาม ถึงอารามวัดเรียบยิ่งเยียบเย็น เห็นถิ่นฐานบ้านช่องของคุณปู่ ที่เคยอยู่มาแต่หลังก็ยังเห็น เหลือลำลึกนึกหน้าน้ำตากระเด็น เมื่อปู่เป็นเจ้าคุณสุรเสนา ไม่มีพ่อก็ได้บุญของคุณปู่ ให้กินอยู่กล่อมเกลี้ยงเรียงรักษา ได้อยู่เย็นเป็นสุขทุกเวลา ทั้งคุณป้าคุ้มครองช่วยป้องกัน ขอกุศลผลพราให้ป้าปู่ ได้ไปสู่ทิพสถานพิมานสวรรค์ เสวยสุขทุกเวลาทิวาวัน จนล่วงลับกลับกันพุทธันดร โอสิ้นบุญคุณปู่อยู่แต่ย่า ได้พึ่งพาพิญโยสโมสร มาปลดเปลื้องเครื่องขัดถึงตัดรอน โอชาติก่อนสร้างกรรมไว้อย่างไร ทั้งพ่อแม่แลรับ อัปปภาค คิดถึงยากอย่างจะพาเลือดตาไหล เป็นกำพร้าวาเว ล่อนเล่ไป นี่หากได้พึ่งพระค่อยสบาย ได้ถือธรรมสามเณรกินเพลเช้า ศีลพระเจ้ามิได้ซ้ำละสำละสาย แบ่งกุศลผลบุญแทนคุณยาย ได้ดื่มสายเลือดอกช่วยปกครอง ยังยากจนทนทุเรศสังเวชจิต เหลือจะคิดแทนคุณการุณสนอง โอชาตินี้วิบัติขาดเงินทอง มีแต่ต้องย่อยยับ อับประมาณ ฝ่ายคุณย่าอาพีซึ่งมียศ จงปรากฏตาบการาปาวสานถึงตัดรอนคอนว่าดาประจาน พระคุณท่านมากกว่าแผ่นฟ้าดิน ไม่โกรธตอบขอบคุณส่วนบุญบวช ให้ตึกตรวจน้ำคิดเป็นนิจศีล ให้เป็นสุขทุกทิวาอยู่ราคิน ฉันนี้สิ้นวาสนาขอลาไป พอนาวาถึงช่องคลองบางหลวง คันไหลล่วงลอยลำตามน้ำไหล ดูเย้าเรือนเดือนง่ายสบายใจ ล้วนต้นไม้สวนสรางสองคลางคลอง ถึงวัดหงเห็นแต่หงเสาธงปัก หงสรักก่อนเก่าดูเศร้ามองเหมือนตัวเราเผ่าพงเพียงหงทอง ตัวมาต้องเป็นกาละอาอาย โอเสียชาติวาสนาเอ่ยอาภัพ สุดจะนับว่านเครือในเชื้อสาย ข้างหน้าเห็นเป็นแมงกุลชรุนชราย ส่วนข้างท้ายสิเหมือนดังว่ามังกร จนร่วงทางบางยี่เรือฝั่งเหนือใต้ ล้วนไม้ใหญ่ซ้อนซับ สรับสรอนเห็นคุ้มคุ้มคุ้มเครือริมเรือจร หอมเกสรเสาวคนที่ร่นโรย ประเดี๋ยวเดียวเลี้ยวล่องเข้าคลองด่าน เห็นแต่บ้านเรือกสวนให้หวนโหย ละลื่นรินกลิ่นโศกมาโบกโบย บางล่วงโรยริมชราที่อาราม เห็นวัดหมูรู้ว่าคุณป้าสร้าง คันจะอ้างว่าเป็นเชื้อก็เรือขาม ขอพิญโยโมทนาสง่างาม ให้อารามเลืองลื่นอยู่ยืนยาว โอ้ไม่ถึงครึ่งชาติสิ้นญาติ อโหสิจะสู้บวชจนหนวดขาว โอเย็นฉ่ำน้ำค้างลงพลางพราว ดูดวงดาวเดือนคอยลอยใจ ประมาณสามยามเงียบเสียบสงัด มาถึงวัดจอมทองดูผ่องใส มีเกาะขวางกลางชลาพฤกษาใส ยังจำได้พังพร้อมวัดจอมทอง คุณย่าพามาที่นี่ทั้งพี่สาว เมื่อครั้งคราวมีงานการฉลอง ทั้งคุณอามาดูงานในม่านทอง ฉันพี่น้องได้ไปนั่งหลังคุณอา ทั้งเจ้าคอกออกมาตามเสด็จด้วย ทั้งพุงพวยผุดผาดพึ่งภาสนา อกเคาะกรรมจำขาดญาติกา เพราะศรัทธาถือศีลพระชินวร ทุกวันนี้มีแต่ครูเอ็นดูเลี้ยง ได้พึ่งเพียงพุ่มโพสโมสร พระคุณใครไม่เท่าคุณพระสุนทร เหมือนบิดรโดยจริงทุกสิ่งอัน กับตาบน้องสองทั้งพี่เนนพัด ได้ตั้งสัตย์สิ้นรังเกียจไม่เดียดฉัน ทุกเช้าเย็นเป็นกำพร้าเห็นหน้ากัน เหมือนรวมคันมารดาด้วยปราณี ถึงวัดไซในตำบลน้ำชนตื้น ดูคลึกคืนมืดมัวน่ากลัวผี ชื่อบางบอนเห็นบอนสร่อนมี เหมือนคนที่สัมมากากมันปากบอน ไปยุยงลงโทษให้โกรธคลึง จนได้ถึงสุขุมเหมือนสุมคอนที่คนซื่อถือสัตย์ต้องตัดรอน เพราะอีบอนบวมชูมันยุแยง ถึงศีรษะกระบือเป็นชื่อบ้าน บิดาท่านโปรดเกล้าเล่าแถลง ว่าพญาพาลีซึ่งมีแรง เข้ารบแผงฤทธิ์ต่อด้วยทรพี ตัดศีรษะกระบือแล้วถือขว้าง ปลิวมากลางเวหาพนาสี มาตกลงตรงยานที่บ้านนี้ จึงเรียกศีรษะกระบือเป็นชื่อนาม แสมดำตำบลที่คนอยู่ สังเกตดูฟืนตองเขากองราม ดูลุงลังฝั่งน้ำล้วนลำราม ถึงโคกขามบ้านขอมล้วนล้อมฟืน พอฟ้าขาวดาวเดือนจะเลื่อนลับ แสงทองจับแจ่มฟ้าค่อยฝ่าฟื้น เสียงลิงข้างวางเวงคึกเครงครื้น ปักษาตื่นต่างเรียกกันเพรียกภัย สุริยงทรงรถขึ้นหมดแสง กระจ่างแจ้งแจ่มฟ้าพฤกษาสวัย ถึงจะวากปากชรามหาชัย เห็นป้อมใหญ่อยู่ข้างขวาสง่างาม มีปีกป้องช่องปืนที่ยืนรบ ที่หลีกหลบแล่นรากลงขวากน้ำ ดูเพ่นผาดอาจองค์ในสงคราม ดูแล้วข้ามตรงมาในสาคร